ในเช้าวันที่ 8 ตุลาคม ปี 2009 ท่ามกลางอากาศเย็นสดชื่นของฤดูใบไม้ร่วง บ๊อบบี้ Jamison วัย 44 ปี เชอริลีน ภรรยาวัย 40 ปี และลูกสาววัย 6 ขวบ มาดิสัน พร้อมด้วยสุนัขคู่ใจชื่อเมซี่ ได้ออกเดินทางสู่เทือกเขาซานโบส กลางป่าทึบในรัฐโอคลาโฮมา แต่แล้วความเวิ้งว้างของธรรมชาติ ก็กลืนพวกเขาให้หายไปอย่างไร้ร่องรอย เป็นเวลานานกว่า 4 ปี ที่ชะตากรรมครอบครัว Jamison ตกอยู่ในความมืดมิดของปริศนา จนกระทั่งในเดือนพฤศจิกายนปี 2013 ก็มีคนพบโครงกระดูกของบ๊อบบี้ เชอริลีน และหนูน้อยมาดิสันซุกซ่อนอยู่ในป่าลึกแห่งนั้น วันนี้ MYSTERIA จะพาท่านผู้ชมพบกับอีกหนึ่งคดีคนหายปริศนาชื่อดังที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา อะไรคือสาเหตุความตายลึกลับนี้ มันคือการฆาตกรรมที่ถูกวางแผนไว้ล่วงหน้า พวกเขาตกเป็นเหยื่อของธรรมชาติอันโหดร้าย หรือมีบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ ซ่อนอยู่เบื้องหลัง สามศพ หนึ่งคัน และเงินสดกว่าล้าน ครอบครัว Jamison คดีที่อเมริกาไม่เคยปิดได้ ครอบครัว Jamison อาศัยอยู่ในเมืองยูฟอลลา รัฐโอคลาโฮมา โดยมีสมาชิกในครอบครัวคือ บ๊อบบี้ และเชอริลีน Jamison พวกเขามีลูกสาวเพียงคนเดียว ชื่อเมดิสัน อายุ 6 ขวบ ในวันที่ 8 ตุลาคม ปี 2009 ครอบครัว Jamison ได้ออกจากบ้านในเวลา 10 โมงเช้า เพื่อขับรถ 30 ไมล์ไปยังภูเขาซานโบส ในเมืองเรดโอ๊ก รัฐโอคลาโฮมา โดยทั้งบ๊อบบี้ในวัย 44 ปี และเชอริลีนในวัย 40 ปี กำลังคิดจะซื้อที่ดินในพื้นที่ชนบท พวกเขาต้องการออกจากความวุ่นวายของเมือง และอยากใช้ชีวิตให้ห่างไกลจากผู้คน โดยบ๊อบบี้ได้พบที่ดินขนาด 40 เอเคอร์ในภูเขาผ่านทางอินเทอร์เน็ต ที่พวกเขาหวังว่าจะสร้างบ้านในอนาคต แผนการของพวกเขาคือการอาศัยอยู่บนที่ดินนั้นในตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ ที่ตอนนี้ตั้งอยู่ที่สนามหน้าบ้านพวกเขาที่เมืองยูฟอลา ดังที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิด ที่แสดงเห็นสมาชิกครอบครัว Jamison พากันขนกระเป๋าสัมภาระขึ้นรถ และนั่นก็เป็นภาพสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะหายตัวไป จนกระทั่งในวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม ปี 2009 กลุ่มนักล่าที่ขี่รถวิบากเข้าไปในเขตป่าของลาติเมอร์ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองเรดโอ๊กได้พบรถกระบะครอบครัว Jamison จอดทิ้งไว้ โดยที่ไม่มีผู้ใดอยู่ในรถ พวกเขาจึงโทรแจ้งตำรวจเพื่อรายงานยานพาหนะต้องสงสัยคันดังกล่าว ในตอนแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าอาจเป็นรถที่ถูกขโมยมา เนื่องจากมีรายงานเบื้องต้นว่ารถเพิ่งจอดอยู่ริมถนนเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่ต่อมาในวันเดียวกันนั้นเอง นักล่าคนเดิมก็ได้โทรกลับมาอีกครั้ง เพื่อยืนยันว่ารถคันนี้ถูกจอดทิ้งมาไว้นานหลายวันแล้ว และไม่มีวี่แววของเจ้าของรถเลยแม้แต่น้อย ในรถพวกเขาพบสุนัขตัวหนึ่งที่อยู่ในสภาพอิดโรยใกล้ตาย พวกเขาจะได้ติดต่อสำนักงานกองปราบลาติเมอร์เคาน์ตี้ซึ่งได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปยังจุดที่รายงานรถทิ้งร้าง เจ้าหน้าที่ได้ทำลายกระจกรถเพื่อดึงเอาสุนัขนั้นออกมา ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มค้นหาภายในรถ โดยหวังว่าจะหาสิ่งที่บ่งชี้ว่าใครเป็นเจ้าของรถคันนี้ โดยภายในมีโทรศัพท์มือถือ กระเป๋าเงิน กระเป๋าถือ และเสื้อโค้ทแต่ไม่มีสิ่งใดที่บ่งชี้ถึงการต่อสู้หรือความผิดปกติใดๆ การค้นหายังคงดำเนินต่อไป จนกระทั่งพวกเขาพบเงินสดจำนวน 32,000 ดอลลาร์ในกระเป๋าธนาคารที่ซ่อนอยู่ในรถ สัญญาณความผิดปกติเริ่มชัดเจน และเจ้าหน้าที่เริ่มพิจารณาทฤษฎีว่า ครอบครัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สันนิษฐานว่าเจ้าของรถอาจจะหลงทางในป่าใกล้เคียง โดยอิงจากข้อมูลว่าของใช้ต่างๆยังคงอยู่ในรถ เจ้าหน้าที่ได้ใช้ GPS ของโทรศัพท์มือถือของบ๊อบบี้และเชอริลีนเพื่อติดตามการเคลื่อนไหวสุดท้าย รวมถึงประวัติการโทรที่มีการฝากข้อความเสียงตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน นอกจากนั้นพวกเขาจะได้พบภาพถ่ายล่าสุดในโทรศัพท์มือถือของบ๊อบบี้ ซึ่งภาพถ่ายนี้เชื่อว่าถูกถ่ายในวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2009 หรือ 1 วันก่อนที่พวกเขาจะหายตัวไป โดยเป็นภาพถ่ายของมาดิสันลูกสาวพวกเขาที่ยืนอยู่กลางป่า มีท่าทางไม่สบายใจ แขนไขว้หน้าอกและไม่มองกล้อง ซึ่งบางคนเชื่อว่าเธอกำลังกลัวหรือรู้สึกไม่พอใจ ภาพถ่ายนี้กลายเป็นจุดสนใจการสืบสวน เนื่องจากลักษณะท่าทางของเมดิสันในภาพที่ดูไม่ปกติ เพื่อนและครอบครัวบางคนเชื่อว่าหากพ่อและแม่ของเธอผู้ถ่ายภาพนี้ เมดิสันคงมีท่าทางที่เป็นมิตรมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าใครเป็นผู้ถ่ายภาพนี้ และภาพดังกล่าวยังคงเป็นปริศนาในคดีการหายตัวไปครอบครัว Jamison ต่อไป หลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ได้พบรอยเท้าที่เชื่อว่าอาจจะเป็นรอยเท้าของเด็ก และตามไปจนถึงหน้าผาที่น่าจะเป็นสถานที่เดียวกันกับในภาพถ่ายดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครได้ระดมกำลังค้นหาบริเวณพื้นที่ภูเขาโดยรอบเป็นเวลาหลายสัปดาห์ แต่ไม่พบร่องรอยของบุคคลใดๆ การสืบสวนเบื้องต้นชี้ว่ายังไม่มีเบาะแสชัดเจนว่าครอบครัว Jamison หายไปด้วยความตั้งใจของตัวเอง หรือโดนผู้อื่นทำร้าย จนกระทั่งในวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2013 หรือกว่า 4 ปีต่อมา ห่างจากจุดที่พบรถกระบะครอบครัว Jamison เพียง 2.7 ไมล์ นักล่ากวางกลุ่มหนึ่งได้ค้นพบโครงกระดูกมนุษย์ 3 ร่าง ซึ่งอยู่ในสภาพเน่าเปื่อยอย่างรุนแรง สถานที่ที่พบศพอยู่ในพื้นที่ห่างไกลที่ชื่อว่า Smokestack Hollow บนภูเขาพาโนลา ซึ่งเป็นจุดที่เข้าถึงได้ยากมากในป่าทึบของรัฐโอคลาโฮมา สิ่งที่พบคือกระโหลกศีรษะ 3 ชิ้น ชิ้นส่วนกระดูกหลายชิ้น รองเท้าและเศษเสื้อผ้าบางส่วนของเหยื่อ การตรวจพิสูจน์ทางนิติเวชใช้เวลานานกว่า 8 เดือน และยืนยันในเวลาต่อมาว่าร่างที่พบคือบ๊อบบี้ เชอรีน และหนูน้อยเมดิสัน เมื่อสื่อถามถึงสาเหตุที่การค้นหาในช่วงแรกไม่สามารถพบศพได้ ทั้งที่อยู่ในระยะห่างไม่ไกล เจ้าหน้าที่พิเศษจากสำนักงานสืบสวนรัฐโอคลาโฮมาก็ให้สัมภาษณ์ว่า ใบไม้ที่ร่วงหล่นตามฤดูกาลอาจเป็นตัวปกปิดร่างพวกเขาเอาไว้ เนื่องจากการเน่าเปื่อยของศพที่กินเวลานานหลายปี เจ้าหน้าที่นิติเวชจึงไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้อย่างแน่ชัด อย่างไรก็ตามหนึ่งในกะโหลกศีรษะที่พบก็มีรูกลมเล็กๆ ซึ่งตอนแรกสงสัยว่าอาจจะเกิดจากกระสุนปืน ในระหว่างการสืบสวน ตำรวจได้พบวิดีโอกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้หน้าบ้านของครอบครัว Jamison ภาพในวิดีโอแสดงให้เห็นว่าบ๊อบบี้และเชอรีนเดินไปมาระหว่างบ้านกับรถกระบะถึง 20 ครั้ง ในลักษณะคล้ายคนที่ไม่มีสติหรืออยู่ในภวังค์ บางครั้งก็ไม่ได้ถือของอะไรมาเลย บางจังหวะทั้งคู่ก็ยืนนิ่งเงียบ พร้อมสายตาที่ว่างเปล่าและไร้อารมณ์ พฤติกรรมประหลาดที่ปรากฏอยู่ในกล้องนั้นทำให้เกิดข้อสงสัยว่าอาจจะมียาเสพติดหรือสารกระตุ้นบางอย่างที่เกี่ยวข้อง แต่ในขณะเดียวกัน สภาพจิตใจทั้งคู่ก็มีภาวะซึมเศร้าและหวาดระแวงอย่างรุนแรง ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศหนักอึ้งจนส่งผลต่อพฤติกรรม โดยจากคำให้การของคนที่สนิทครอบครัว Jamison ได้เปิดเผยว่า พวกเขาต้องเผชิญปัญหาด้านสุขภาพหลายอย่างก่อนจะเกิดเหตุการณ์หายตัวอย่างลึกลับนี้ บ๊อบบี้เคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในปี 2003 ซึ่งส่งผลให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการปวดหลังอย่างเรื้อรัง ขณะที่เชอรีนภรรยาของเขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคไบโพลาร์และแม้จะได้รับยาควบคุมอาการ แต่เธอก็ยังมีภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรงเป็นระยะระยะ นอกจากนี้ความสัมพันธ์ในชีวิตแต่งงานของทั้งคู่ก็ย่ำแย่ และครอบครัวนี้มักแยกตัวไม่สุงสิงกับเพื่อนบ้าน ในเดือนกรกฎาคมปี 2009 เชอรีนเสียสิทธิการดูแลลูกชายจากการแต่งงานครั้งแรกกับอดีตสามี ซึ่งได้ตัวโคตันลูกชายวัย 12 ปีไปดูแล ระหว่างการไต่สวนสิทธิ์ในการดูแลบุตร โคตันให้การว่าเขาต้องการอยู่กับพ่อ และกล่าวถึงแม่ว่าเธอดูซึมเศร้ามาก และมักจะแสดงพฤติกรรมแปลกประหลาด เขายังเล่าว่าได้พบแม่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ครอบครัวของเธอจะหายตัวไปเพียง2 สัปดาห์ แต่แม่ของเขาก็ไม่เคยพูดถึงแผนการย้ายไปยังพื้นที่ภูเขาซานบูสเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่ครอบครัว Jamison จะหายตัวไป บ๊อบบี้และเชอรีนเคยพูดคุยกันกับบาทหลวงท้องถิ่นเกี่ยวกับความเชื่อของพวกเขาว่ามีวิญญาณชั่วร้ายได้แฝงตัวอยู่ในบ้าน และอาจจำเป็นต้องมีการทำพิธีไล่ผี พวกเขาเริ่มเชื่อเช่นนั้น หลังจากที่ลูกสาวเมดิสันเริ่มพูดคุยกับเพื่อนในจินตนาการที่มีชื่อว่าเอมิลี่ ซึ่งเชอรีนเชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชั่วร้าย วันหนึ่งบ๊อบบี้เคยถามบาทหลวงว่ารู้จักสถานที่ไหนที่เขาจะสามารถหากระสุนพิเศษ โดยเขาบอกว่าเขาต้องการยิงวิญญาณจำนวนหนึ่งที่เขาเชื่อว่าอาศัยอยู่บนหลังคาบ้านของพวกเขา บ๊อบบี้ยังวางแผนจะทำพิธีไล่ผีด้วยตนเอง โดยอาศัยเนื้อหาจากคัมภีร์ซาตานที่เขาซื้อมา เพื่อนคนหนึ่งของเชอรีนได้ข้อมูลกับตำรวจว่า เธอกับเชอรีนเคยทำพิธีเรียกวิญญาณด้วยกันเป็นครั้งคราว แต่เชอรีนเองดูจะจริงจังกับมันมากกว่าเธอหลายเท่า เชอรีนยังเคยพ่นข้อความลงบนตู้เก็บของของครอบครัว โดยกล่าวหาว่ามีคนในชุมชนวางยาพิษแมวของเธอ พร้อมระบุว่าแม่มดไม่ชอบเวลาที่แมวของพวกเธอถูกฆ่า เพื่อนและครอบครัวหลายคนเห็นด้วยกับครอบครัว Jamison ว่าบ้านพวกเขามีบางอย่างที่ผิดปกติ และบางคนยังเล่าว่าพวกเขาก็เคยพบเจอเรื่องประหลาดเช่นเดียวกัน ในช่วงแรกการหายตัวไป ไม่มีใครในหมู่เพื่อนหรือครอบครัวของครอบครัว Jamison ที่รู้สึกกังวลเลยแม้แต่น้อย เนื่องจากบ๊อบบี้และเชอรีนเป็นคนที่บางครั้งก็มักจะหายหน้าหายตาไปจากการติดต่ออยู่แล้วเป็นระยะ ขณะที่ลูกสาวอย่างเมดิสันก็ถูกถอนชื่อออกจากโรงเรียนไปก่อนหน้านั้น เนื่องจากบ๊อบบี้และเชอรีนตัดสินใจนำลูกสาวพวกเขามาเรียนแบบ homeschool สำนักงานในอำเภอท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ FBI ใช้เวลาหลายเดือนในการติดตามเบาะแสและสอบปากคำผู้ต้องสงสัยที่อาจจะเกี่ยวข้อง แต่ในท้ายที่สุดทุกเส้นทางสืบสวนกลับพาไปสู่ทางตัน ไม่มีหลักฐานใดที่นำไปสู่คำตอบที่ชัดเจน และในท้ายที่สุดตำรวจได้ยุติการสอบสวนโดยไม่ได้ระบุเหตุผลที่แน่ชัด มีหลายทฤษฎีต่างๆที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเพื่อหาข้อสรุปของคดีนี้ บางคนเชื่อว่าครอบครัว Jamison อาจตั้งใจจะเดินป่าไม่นาน แต่กลับหลงทางและเสียชีวิตจากการหนาวตาย แต่จุดที่น่าสงสัยคือศพทั้งสามถูกพบเรียงกันเป็นแถวคว่ำหน้า นอกจากนี้ศพยังอยู่ห่างจากรถถึง3 ไมล์ซึ่งเป็นระยะที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะบ๊อบบี้มีอาการปวดหลังเรื้อรังไม่สามารถจะเดินไกลได้ขนาดนั้น ยิ่งไปกว่านั้นรถกระบะพวกเขาถูกจอดไว้ในลักษณะเหมือนกำลังจะเดินทางจากพื้นที่ แต่เหมือนถูกใครบางคนมาขัดขวาง การฆาตกรรม เชอร์ลีนเป็นเจ้าของปืนพกขนาด.22 ที่เธอมักพกติดรถไว้ แพทย์ชันสูตรได้พบรูเล็กๆในกระโหลกของบ๊อบบี้ที่สงสัยว่าอาจเกิดจากกระสุนปืนจากกระบอกดังกล่าว แต่ศพของเชอร์ลีนและแมดิสันไม่พบร่องรอยการถูกยิง และที่สำคัญไม่พบอาวุธปืนในที่เกิดเหตุ ดังนั้นอาจจะมีใครบางคนมาเจอศพก่อนและเก็บปืนไปก็เป็นได้ ข้อตกลงยาเสพติดที่ผิดพลาด พื้นที่ที่ครอบครัว Jamison อยู่อาศัยรวมถึงบริเวณเทือกเขาซานโบสที่พวกเขาหวังจะย้ายไปอยู่นั้นล้วนเป็นพื้นที่ที่มีชื่อเสียงในด้านการผลิตยาเสพติด ก่อนหน้านี้บ๊อบบี้เคยรายงานกับเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับผู้ผลิตยาในท้องถิ่น อีกทั้งจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพบ๊อบบี้และเชอรีนที่อยู่ในสภาพเหมือนคนเสพยาเสพติด ทั้งคู่ดูซูบผอม อิดโรย และสุขภาพย่ำแย่ ซึ่งทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าพวกเขาอาจเกี่ยวข้องกับวงการยาเสพติด อีกทฤษฎีหนึ่งระบุว่า พวกเขาอาจจะไปเจอกิจกรรมผิดกฎหมายโดยบังเอิญและถูกสังหารเพื่อปิดปาก แต่หากเป็นเช่นนั้นทำไมผู้กระทำจะไม่ขโมยทรัพย์สินหรือเงินจำนวนมากที่พบในรถ อย่างไรก็ตาม เมื่อตำรวจค้นบ้านของพวกเขาก็ไม่พบหลักฐานการใช้ยาเสพติดใดๆ ไม่พบเครื่องมือเสพและไม่มีร่องรอยของยาในที่พักอาศัย พ่อของบ๊อบบี้เป็นผู้ก่อเหตุ ครอบครัว Jamison เคยยื่นคำร้องขอคำสั่งห้ามต่อพ่อของบ๊อบบี้เอง นั่นคือบ๊อบบี้ดีน Jamison โดยกล่าวหาว่าโดนดีนขู่ฆ่าหลังจากมีความไม่ลงรอยกันเกี่ยวกับข้อตกลงทางธุรกิจปั๊มน้ำมัน โดยในคำร้องที่ยื่นเมื่อเดือนเมษายนปี 2009 บ๊อบบี้กล่าวหาพ่อของตัวเองว่าจงใจขับรถชนเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2008 พร้อมระบุว่าเขาเป็นบุคคลอันตรายที่คิดว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมาย และอ้างว่าพ่อของตัวเองนั้นเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณี แก๊งอาชญากรรม และยาเสพติด และมีความเกี่ยวข้องกับแก๊งมาเฟียเม็กซิกัน ซึ่งดีนได้เสียชีวิตไปเดือนธันวาคมปี 2009 หรือเพียง 2 เดือนหลังจากครอบครัว Jamison หายตัวไป โดยที่มีแจ็ค Jamison ลุงของบ๊อบบี้ที่ระบุว่าในขณะนั้นน้องชายของตนได้อยู่ในโรงพยาบาลหรือสถานพักฟื้น และถึงแม้ดีนจะมีปัญหากับลูกชายของตัวเองจริง แต่เขาเชื่อว่าเขาคงไม่มีกำลังจะไปฆ่าใครได้ แม้เขาอาจไม่ได้ลงมือเอง แต่เขาอาจจะจ้างใครบางคนก็เป็นได้ ทว่าเจ้าหน้าที่สอบสวนก็ยืนยันว่าบ๊อบดีนมีพยานหลักฐานยืนยันที่อยู่ และจึงตัดชื่อของเขาออกจากรายชื่อผู้ต้องสงสัย แนวคิดชาตินิยมผิวขาว ก่อนหน้าการหายตัวไป เคนเนต เบลโล คนรู้จักครอบครัวที่เคยพักอาศัยอยู่ด้วย ได้เกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงกับเชอรีน หลังจากเขารู้ว่าเธอมีเชื้อสายอเมริกันพื้นเมือง ความขัดแย้งลุกลามถึงขั้นที่เชอรีนชักปืน.22 มายิงลงพื้นใกล้เท้าเขา และไล่เขาจากบ้าน แม้เบลโลเองจะมีพยานยืนยันที่อยู่ในช่วงเวลาที่ครอบครัวนี้หายตัวไป แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มเหยียดผิว และอาจเป็นไปได้ที่ชื่อของเชอรีนจะไปอยู่ในบัญชีดำ ถูกลักพาตัว อีกหนึ่งสมมติฐานคือครอบครัว Jamison อาจถูกลักพาตัว โดยที่ผู้กระทำหวังจะเข้าถึงเมดิสันลูกสาววัย6 ขวบของพวกเขา โดยอ้างอิงจากภาพถ่ายของหนูน้อยเมดิสันที่เชื่อว่าผู้ที่ถ่ายภาพนี้อาจจะไม่ใช่พ่อหรือแม่ของเธอ แต่อาจจะเป็นบุคคลที่ไม่หวังดีที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ถ่ายเอาไว้ก่อนที่จะลงมือ มนต์ดำและการถูกครอบงำ ในระหว่างการสืบสวนในช่วงแรก บาทหลวงแกรี่แบรนดอน ซึ่งเป็นศิษยาภิบาลครอบครัว Jamison ได้เปิดเผยกับตำรวจว่าทั้งบ๊อบบี้และเชอรีนเคยบอกเขาว่ามีวิญญาณอยู่ในบ้าน โดยเฉพาะเชอรีนที่เชื่อว่ามีวิญญาณของคนในครอบครัวที่ตายไปแล้วกำลังหลอกหลอนพวกเขาอยู่ ถึงขนาดวันหนึ่งบ๊อบบี้เคยถามเขาว่าพอจะหากระสุนพิเศษไว้ใช้ยิงวิญญาณได้ไหม ไม่นานหลังจากนั้นเขาบอกกับเพื่อนบ้านว่าเขาได้หันไปศึกษาคัมภีร์ซาตานเพื่อหาแนวทางขับไล่พลังชั่วร้ายออกจากบ้านของตน หลังจากการหายตัวไปของทั้งครอบครัว ตำรวจได้พบกับหนังสือเวทมนต์แม่มดอยู่ภายในบ้าน พร้อมกับข้อความประหลาดที่เขียนอยู่บนผนังของตู้คอนเทนเนอร์ที่ครอบครัว Jamison วางแผนจะย้ายเข้าไปอยู่ ซึ่งตั้งอยู่นอกบ้าน ข้อความหนึ่งระบุไว้ว่า แมว3ตัวถูกฆ่าโดยคนแถวนี้ แม่มดไม่ชอบเวลาที่แมวดำของพวกเขาถูกฆ่า ข้อความนี้เชอรีนเป็นคนเขียนเอง เนื่องจากเธอเชื่อว่าเพื่อนบ้านกำลังวางยาพิษฆ่าแมวดำของเธอ เธอจะเขียนข้อความนี้ขึ้นเพื่อขู่ให้พวกเขากลัวและเลิกรังควาน นอกจากนี้ใกล้กับบริเวณที่พบรถกระบะครอบครัว เจ้าหน้าที่จะพบซากรถเก่าที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งชาวบ้านมักใช้เป็นเป้าซ้อมยิงปืน บนซากรถคันนั้นมีการเขียนข้อความและสัญลักษณ์ในเชิงซาตานหรือไสยศาสตร์มืดไว้หลายจุด จนถึงทุกวันนี้กว่า 15 ปี ครอบครัว Jamison ยังคงเป็นหนึ่งในคดีหายตัวที่ไร้คำอธิบายที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา ไม่มีผู้ต้องสงสัย ไม่มีคำรับสารภาพ ไม่มีแรงจูงใจ ไม่มีคำแถลงจาก FBI และไม่มีหลักฐานใดที่พอจะไขปริศนานี้ได้เลย ทุกสมมติฐานถูกพูดถึงแล้ว จากอาชญากรรม การหลงป่าไปจนถึงเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่ไม่มีข้อสรุปใดที่สามารถปิดคดีนี้ลงได้อย่างแท้จริง สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงรถกระบะที่จอดนิ่งอยู่กลางป่า กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์ และเงินสดจำนวนมากที่ยังคงเงียบงันเหมือนกับป่าทั้งผืน ที่ไม่เคยยอมบอกความจริงกับใครเลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Mysteria ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ